คำใหญ่ คำใหญ่เกิน เฮ้ย อร่อยนะครับ เฮ้ย หิวแล้วกินอะไรดีว่าวันนี้ ก็สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำเมนูอาหารใหม่นะครับ อาหารกึ่งสำเร็จรูปนะครับ <laughs> หลายคนอาจจะมองเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งกึ่งสำเร็จรูปก็มีแค่มาม่าใช่ไหม ไม่ใช่นะครับผมมาม่าจะมารีวิวทำไมนะครับ มันมีสิ่งที่ล้ำกว่านั้นเว้ย ก็คือหน่อไม้นะครับ หลายคนงงเฮ้ยหน่อไม้อะไรนุ่มแค่หน่อไม้ก็หามาจากไหนก็ได้นี่หว่า มันไม่ใช่แค่นั้นครับ ก็คือ หน่อไม้ ที่ถูกอัดซองเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปนั่นเองนะครับผมที่มาที่ไปก็คือว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบกินอาหารลาวๆพื้นบ้านต่างๆนะครับ แต่ว่าปัญหามันก็คือว่าการหาวัตถุดิบเนี่ยมันยากมากนะครับ กว่าคุณจะไปขึ้นเขาหรือไปหาซื้อเครื่องต่างๆให้มันครบเนี่ยโอ้เสียเวลามากดีไม่ดีอาจจะไม่มีเวลากิน เพราะว่าเราทำงานด้วยไง แต่วันเนี้ยโลกมันไปไกลแล้วครับ เขาหามาให้เราอยู่ในซองนี้หมดแล้วกับ หน่อไม้พร้อมปรุงซุปหน่อไม้ไทยเลยนะครับของ MA Kitchen นะครับผมสร้างสารอาหารดีๆ ให้เราใช้ประโยชน์ได้ง่ายกับยุคปัจจุบันนี้นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันได้เลย ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ วิธีการแกะนะครับ ก็มีที่ฉีกเหมือนเครื่องปรุงทั่วๆไปนะครับ ผมก็เอากรรไกรนะครับ มาตัดได้เลยนะฮะตัดปลายมันนะครับผมตัดไปเลยปึ๊บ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 ง่าย ยิ่งกว่ามาม่าอีกบอกให้ และไม่ต้องห่วงเรื่องวันหมดอายุนะครับ รับรองว่าคุณซื้อไปเนี่ย ใช้ได้เก็บไว้1 ปีนะครับ มันจะมีซองปึ้มอย่างนี้มีหน่อไม้ที่อัดมาให้ในถุงนะครับมีหน่อไม้อัดไว้ให้ในถุงเรียบร้อยนะครับ เอาไป เชี่ยแม่งอย่างกับมาม่าเกาหลี เหมือนกันนะครับ ก็มีเครื่องปรุงนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ผมโดยที่คุณไม่ต้องไปหาอะไรอีกอ่ะตัดเลยปึ๊บสิ่งที่เตรียมก็คือถ้วยกับส้อมแค่นั้นเมนูนี้เป็นซุปหน่อไม้นะครับเดี๋ยวนะตัดก่อน สงสัยต้องเปลี่ยนจากมาม่ามาเป็นหน่อไม้นะว่าแล้ว หน่อไม้ดูสดที่ดีดูอัดข้างนะ ไม่น้อยนะเว้ยเนี่ยไม่น้อยนะไม่น้อยนะสำหรับการกิน เราคนให้มันแยกก่อนนะครับ การที่มัน จะทำให้อร่อยเนี่ยซอยเรียบร้อยนะครับสำหรับหน่อไม้นี่ซอยเรียบร้อยละเอียดเลยนะละเอียดนะไม่ต้องมาจับซอยอีกทีนะครับ อ่ะโอเค ปึ๊บ คราวนี้ มันมีเครื่องปรุงให้ก็คือเครื่องปรุงอยู่2อย่างนะครับ กับพริกนี่นะสำหรับผมเนี่ยผมชอบกินเผ็ดผมใส่หมดเลย ใครชอบน้อยกว่านี้ก็ใส่น้อยกว่านี้ได้นะครับผม
There's not much to do when all I can is thinking
พอใส่ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคนเว้ย มันก็จะเหมือนซุปหน่อไม้ที่เรารอให้รุ่นผู้ใหญ่นะ รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เราทำให้กินนะครับวันนี้เราทำกินเองได้แล้วนะ ชิมเลยดีกว่าเสียเวลา ดูดิ อันนี้เผื่อคนเหมาะสำหรับคนที่เผื่อกินเผ็ดด้วยนะใครไม่อยากกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบกินเผ็ดเว้ย รู้สึกมันจัดจ้านกว่ากันมาลองชิมเมนูอาหารก็เป็นอย่างนี้นะครับสีสันหน้าตา คำใหญ่คำใหญ่เกิน นี่ อร่อยนะครับ รู้สึกว่า หน่อไม้ มันนุ่มและกรอบนะฮะ ไม่มีกลิ่นนะครับ เครื่องปรุงเนี่ยจัดให้พอดีนะครับไม่ทำให้เรารู้สึกว่าขาดเกินเลยนะครับ เข้าท่าดีครับเดี๋ยวลองซื้อไปกินดูนะครับผมกับเมนูอาหารที่ เหมาะกับยุคปัจจุบันโดยที่เราไม่ต้องหาวัตถุดิบเองนะครับแล้วก็ ง่ายสะดวกที่สุดแล้วนะครับไม่มีอะไรที่สะดวกมากกว่านี้แล้วนะครับกับอาหารหน่อไม้พร้อมปรุง จาก MA Kitchen นะครับ หน่อไม้เมืองเลยนั่นเองครับ แบบนี้นะครับ สั่งได้นะครับจะมี QR code หรือเบอร์ทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับผม นอกจากนี้ก็จะมีเมนูอีกหลายอย่างนะครับ เมนู ซุปหน่อไม้ส้มไทยเลยนะครับผมเมื่อกี้เป็นซุปหน่อไม้ธรรมดาใช่ไหม อันเนี้ยซุปหน่อไม้ส้มนะครับ แล้วก็มีแกงหน่อไม้ด้วยไหม คนที่ชอบแบบน้ำนะมีแกงหน่อไม้ด้วยนะครับแกงหน่อไม้ สวยงามนะฮะ แล้วก็จะมีแกงหน่อไม้ส้มอีกทีนะครับก็คือมี2ด้านหน่อไม้ธรรมดากับหน่อไม้ส้มนั่นเองนะครับผมเป็นซุปกับเป็นแกงนะครับ ยังไงสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนะครับผม อร่อยจริงๆบอกเลยแล้วก็ง่ายด้วย ใครที่ชอบอาหารเกี่ยวกับหน่อไม้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ถ้าเป็นยังไงแล้วเจอกันใหม่นะครับถ้าอยากดูตัวไหนอีกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกแล้วกันนะครับอีก3รายการ ขอบอกเลยแซ่บแน่นอนนะครับ หน่อไม้ไทยเลยพร้อมปรุงอร่อยอิ่มท้องในซองเดียว by MA Kitchen เมนูอาหารมีแกงหน่อไม้พร้อมปรุงสะดวกทันใจ ซุปหน่อไม้พร้อมปรุงสะดวกทันใจ และยังมีแกงหน่อไม้ส้มพร้อมปรุงสะดวกทันใจรวมไปถึง ซุปหน่อไม้ส้มพร้อมปรุงสะดวกทันใจติดต่อได้ที่ เพจ หน่อไม้เมืองเลยพร้อมปรุงและเบอร์โทร 0935396959 หรือติดต่อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ MA Kitchen เนี่ย ก็สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ของสร้างสรรค์ ตัดทิ้ง ที่อัดมาให้ในถุงนะครับเอาแล้วเสียงเฮียอะไรนักหนาวะเนี่ยนะเดี๋ยวเอาลองชิมดูดิเอาชอบหน่อไม้นี่ เฮ้ย เป็นไงอร่อยไหม เออง่ายดีว่ะง่ายดีว่ะโอเคโอเค